องุ่นน่าทานมาก เพิ่งไปห้างมานะคะ ไปซื้อผลไม้นะคะ แล้วก็ผักนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะมา ทำกับข้าวในช่วงเย็นนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ ตัวช่วยดีๆที่อยากให้ทุกบ้านมีติดไว้นะคะ นั่นก็คือน้ำยาล้างผักผลไม้ของกิฟฟารีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเพื่อแช่ผักกันนะคะ นี่เลยค่ะ ลุงก็จะใส่ น้ำยาล้างผัก นะคะ ก็น้ำประมาณนี้นะคะ ใช้เพียงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็วนนะคะ วนเบาๆ นะคะ นี่ค่ะ พอเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ เนื้อ ผักของเราก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็องุ่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แช่ไว้ประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเราก็เอาผักขึ้นมาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ผิวก็จะดูสดนะคะ ตึงๆนะคะ นี่ตะกี้กดๆไปแล้วก็ยังดูแบบ เขาเรียกว่า นิ่มๆเนาะ แต่รู้สึกว่าผักสดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขึ้นกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาชะล้างกันนะคะ นี่ก็เป็นองุ่นนะคะ นี่ โอ้ คราบขาวหายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูน้ำนะคะ เห็นไหมคะทุกคน สิ่งสกปรกที่อยู่ในผักผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมี สารเคลือบแว็กนะคะ ที่อยู่ในผักผลไม้ ไข่พยงไข่พยาธิเห็นไหมคะ สารเคมีต่างๆ หลุดออกนะคะ แล้วก็น้ำก็จะแลดูขุ่นๆใช่ไหมคะทุกคน เป็นไงคะ ขั้นตอนการชะนะคะ ก็คือเปิดน้ำผ่านนะคะ ประมาณ สามสิบวินาทีนะคะ ถูๆๆนะคะ นี่ค่ะ นี่โอ้ ผักเต่งตึงน่ารับประทานมากเลยค่ะ ใครที่กังวลนะคะ สารเคลือบขาวที่อยู่ ในองุ่นนะคะ บอกเลยว่าชำระได้ สะอาดหมดจดมากเลยนะคะ น่าทานมากนะคะ ตอนนี้ เริ่มมาดูกันค่ะ อืมองุ่นน่าทานมาก ว้าว เป็นไงบ้างคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยดีๆที่อยากให้ทุกบ้านมีติดครัวไว้นะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างผักและผลไม้ของกิฟฟารีน สะอาด ปลอดภัย มั่นใจสุขภาพดีทั้งครอบครัวนะคะ